สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอพรรัก drphornrak Channel นะคะ ชื่อพรรักษ์ศรีพล เป็นจักษุแพทย์เฉพาะทางด้านต้อหิน อาชีพปัจจุบันก็เป็นหมอตานะคะ เชี่ยวชาญด้านต้อหินนะคะ เฉพาะทางด้านต้อหิน แล้วก็มีการผ่าตัดตาต้อต่างๆนะคะ ต้อกระจก ต้อเนื้อ หรือว่ากล้ามเนื้อตาค่ะ แล้วก็ต้อหินด้วยนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็ทำงานที่โรงพยาบาลเอกชนแล้วก็คลินิกค่ะ สำหรับช่องนี้นะคะก็จะเป็นช่องที่ให้ความรู้ในเรื่องของตาสมองแล้วก็วิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะ topic ที่อยากจะมานำเสนอ อยากจะมาสอนทุกคนเนี่ยก็คือเรื่องของเบาหวานขึ้นจอประสาทตาค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ สำหรับ topic ในวันนี้นะคะที่จะนำมาสอนทุกคนมีทั้งหมด 6 topic ด้วยกันนะคะ อันแรกคือเบาหวานเนี่ยที่มันขึ้นตาเนี่ยมันกระทบส่วนไหนของตา ข้อที่ 2 เบาหวานขึ้นจอประสาทตาเป็นมากน้อยแค่ไหนของคนทั่วโลกนะคะ มีจำนวนคนเท่าไหร่ที่เป็น อันที่ 3 เมื่อมีเบาหวานแล้วเนี่ยจอประสาทตามันผิดปกติได้อย่างไร ข้อที่ 4 เบาหวานขึ้นจอประสาทตามีกี่ระยะ ข้อที่ 5 ความเสี่ยงของการเป็นเบาหวานขึ้นจอประสาทตามีอะไรบ้าง ทุกคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะต้องมีเบาหวานขึ้นจอประสาทตาทุกคนไหม ใครบ้างที่เสี่ยงคะ และข้อสุดท้ายคือการรักษาแล้วก็การนำข้อมูลทุกอย่างเนี่ยหมอจะสรุปให้ใน topic สุดท้ายแล้วก็นำไปใช้ได้เลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะบางคนเนี่ยจะเรียกการที่มีเบาหวานขึ้นจอประสาทตาเนี่ยเรียกได้หลายอย่าง บางคนเรียกว่าเบาหวานขึ้นตา บางคนเรียกว่าเบาหวานขึ้นจอตา บางคนเรียกว่าน้ำตาลขึ้นตา บางคนเรียกว่าเบาหวานขึ้นจอประสาทตา เบาหวานตา หรือว่าเบาหวานประสาทตา อันนี้เป็น ข้อมูลที่หมอแบบรวบรวมมาทั้งหมดที่คนเขาแบบเรียกกันนะ สรุปสิ่งที่หมออยากจะให้เรียกนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจตามชื่อของมันนะ ก็คืออันนี้ค่ะ คือ เบาหวาน ขึ้นจอประสาทตา เบาหวานขึ้นที่ไหนคะ มีส่งผลที่ไหนคะ ก็คือจอประสาทตาค่ะ ทีนี้นะคะ อย่างที่ข้อแรกที่เราจะเรียนรู้กันก็คือเบาหวานเนี่ยมันขึ้นตาส่วนไหนบ้าง คือตาของคนเราเนี่ยมันจะแบ่งเป็นส่วนหน้าแล้วก็ส่วนหลัง ส่วนหน้าเนี่ยหมายถึงเวลาที่เราส่องไฟฉายเข้ามาที่ตาค่ะ เราจะเห็นอะไรบ้าง เห็นกระจกตา เห็นรูม่านตา เห็นม่านตา เห็นเปลือกตา เห็นตาขาว เห็นเยื่อบุตาใช่ไหม อันเนี้ยเวลาที่ส่องไฟฉายมาปุ๊บเราเห็นเลยเนี่ยคือลูกตาส่วนหน้า แต่ลูกตาส่วนหลังเนี่ยหมายถึงอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้เลนส์พิเศษแล้วก็ถัด เลนส์พิเศษส่องเข้าไปในรูม่านตานะคะแล้วก็ถัดไปจากเลนส์ตานั่นเองนะ เอาง่ายๆก็คือถัดไปจากเส้นสีเหลืองนะคะ เส้นสีเหลืองตรงนี้นะ ก็คือลูกตาส่วนหลัง ลูกตาส่วนหลังก็คืออันนี้ค่ะ นี่ลูกตาส่วนหลังก็คือจอประสาทตานั่นเอง ส่วนเวลาที่เราตรวจ เวลาที่หมอตาตรวจนะคะ ก็จะเห็นว่ามีขั้วประสาทตาตรงนี้นะคะ เลข1คือขั้วประสาทตา เลข 2 คือจุดรับภาพที่ชัดที่สุด คือสิ่งที่เรียกว่า macula นะคะ อันที่ 3 ก็คือจะเป็นเส้นเลือดใช่ไหมก็แดงๆที่ทุกคนเห็น แล้วก็ background ของจอประสาทตาทั้งหมดก็จะเป็นสีส้ม อันนี้ก็จะดูทั้งหมด 4 อย่างนะคะ ทวนนะคะ สิ่งแรกที่ดู 1. ขั้วประสาทตา 2. ตัว macula 3 คือเส้นเลือดนะ เส้นเลือดมันก็จะมีเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดง แล้วก็ 4 ก็คือดูทั่วจอประสาทตา ก็คือดู background ของจอประสาทตา อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องตรวจเมื่อมีเบาหวาน เพราะว่าเบาหวาน สิ่งที่กระทบคือลูกตาส่วนหลังนะคะทำไมมันถึงกระทบลูกตาส่วนหลัง เพราะว่ามันจะมาจากเส้นเลือด เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากจะดูเส้นเลือดที่มาที่จอประสาทตา ถ้าเราอยากจะดูเส้นเลือดที่มาที่ตา เราก็ต้องดูเส้นเลือดที่จอประสาทตาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องตรวจลูกตาส่วนหลังค่ะไปดูต่อ ทีนี้ topic ที่ 2 คือเบาหวานเนี่ยเป็นมากน้อยแค่ไหนทั่วโลก แล้วเราต้องกลัวไหมมันมีความสำคัญกับเราอะไรไหม คือตามงานวิจัยที่ชื่อว่า Guideline on Diabetes Eye Care 2018 นะคะ เขาก็ได้สรุปมาว่าในปี 2040 เนี่ย คนจะเป็นเบาหวานประมาณ 600 ล้านคน ก็คือ 10% ของประชากรโลก ประชากรโลกเนี่ย 6,000 ถึง 7,000 ล้านคนประมาณนี้ 10% ก็ประมาณ 600 700 ล้านคนนะคะ ซึ่งใน 600 ล้านคนเนี่ยจะเป็นเบาหวาน 1 ใน 3 เยอะนะ1 ใน 3 คิดเป็นเท่าไหร่ ก็แปลว่าคนทั้งโลกในปี 2020 อีก 20 ปีข้างหน้า จะมีคนที่เป็นเบาหวานขึ้นจอประสาทตาทั้งหมด 100 ล้านถึง 200 ล้านคน เยอะมากเลยนะคะ นี่ก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะลดตัวเลขนี้กันลงมานะคะ ทีนี้เนี่ยความสำคัญนะคะเวลาที่เป็นเบาหวานอะคนเราเนี่ยเป็นเบาหวานแรกๆมักจะไม่มีอาการอะไร ดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่ได้มาตรวจนะคะพอไม่ได้มาตรวจก็ไม่รู้ว่าเป็นเบาหวานชนิดแรกระยะแรกก็ไม่ได้ป้องกันไม่ได้รักษา ไม่ได้มาตรวจบ่อยๆ พอมาตรวจจนสุดท้ายเนี่ยก็มีอาการตามัวแล้วก็เป็นระยะหลังแล้วก็ตาบอดยากแก่การรักษา อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะคะ แล้วก็การที่ตามงานวิจัยต่างๆก็พบว่าคนที่เป็นเบาหวานขึ้นจอประสาทตา เพราะว่าเป็นโรคที่พบบ่อยในคนที่เป็นเบาหวานไม่ได้แบบพบน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมาตรวจตั้งแต่ระยะต้นๆ มันจึงเป็นสิ่งสำคัญและเป็นสิ่งจำเป็นของคนที่เป็นเบาหวานว่ามีเบาหวานขึ้นตาหรือเปล่าค่ะ ทีนี้เนี่ยอยากจะให้ดูนะคะว่าเมื่อมีเบาหวานเนี่ยมันผิดปกติยังไง ตอนแรกเนี่ยเมื่อน้ำตาลในเลือดสูงใช่ไหมคะ เส้นเลือดที่จอประสาทตาตอนแรกที่มันดีๆเนี่ยแหละ มันก็จะเริ่มผิดปกติละหลอดเลือดมันจะเริ่มหนาตัวขึ้น แล้วก็เม็ดเลือดแดงก็ผิดปกติทำให้ การที่ผนังหลอดเลือดเนี่ยมันเสีย ความยืดหยุ่น เสียความกรองของตัวเส้นเลือดของมันเองเนี่ยจากน้ำตาลที่มันสูงตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะทำให้สิ่งต่างๆรั่วออกมาจากเส้นเลือด ได้แก่มีการเกิดการขาดเลือดเล็กๆน้อยๆเส้นเลือดหนาตัวขึ้นมันก็ตีบใช่ป่ะมันก็ขาดเลือดก็จะเกิดจุดเลือดออกได้ หรือว่ามีไขมันรั่วออกมาตามผนังของหลอดเลือดได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ จะเริ่ม เป็นเบาหวานระยะแรกละ เบาหวานขึ้นจอประสาทตาระยะแรกละ สมมติว่าเราเห็นจุดเลือดออกกับจุดไขมันรั่วออกมาเนี่ย ก็คือเกิดเบาหวานขึ้นจอประสาทตาในระยะแรกจนถึงระยะรุนแรง ถ้าจุดเลือดมันเยอะมาก แต่ทีนี้มันก็มีความสำคัญอีกนะ คือเบาหวานเนี่ยสรุปว่ามันจะแบ่งเป็นแค่2 stage เท่านั้นนะคะ stage แรกคือพบจุดเลือดออกกับไขมันรั่ว พบจุดเลือดออกกับไขมันรั่วเนี่ยก็แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าจุดเลือดออกเยอะๆเยอะๆมันก็จะเป็นระยะรุนแรง แต่ถ้าจุดเลือดออกจุด2จุดก็เป็นระยะไม่รุนแรง แล้วก็ถ้าเกิดมีไขมันรั่วก็เป็นระยะกลางจบ แบ่งแค่นี้ แต่ทีเนี้ยอันที่2นะคะคือการที่พบเส้นเลือดงอกใหม่ที่จอประสาทตาอันเนี้ยหนักละ อันนี้ก็เป็นแบบรุนแรงมากนะคะ การที่มีเส้นเลือดงอกใหม่อ่ะแปลว่าตัวจอประสาทตามันจะต้องขาดออกซิเจน พอมันขาดออกซิเจนใช่ไหมมันก็พยายามที่จะ เขาเรียกว่าสร้างเส้นเลือดที่มันเล็กๆขึ้นมาเพื่อที่จะนำพาออกซิเจนมาสู่จอประสาทตา พอการที่มันเนี่ยสร้างเส้นเลือดเล็กๆขึ้นมาค่ะเส้นเลือดเล็กๆเป็นยังไงคะก็เป็นเหมือนเด็กอะไม่แข็งแรงใช่ป่ะเดี๋ยวก็แบบแตกได้เดี๋ยวเป็นผังผืดได้เกิดผลแทรกซ้อนตามมาของเบาหวานขึ้นจอประสาทตาจากเส้นเลือดเนี้ยได้ก็จะทำให้มีอาการเลือดออกในจอตาเลือดออกในน้ำวุ้นตาเลือดออกในจอประสาทตาจอประสาทตาดึงรั้งแล้วสุดท้ายก็ตาบอดได้นะคะอันนี้ก็จะให้ดู เป็นระยะรุนแรงมากนะถ้ามีเส้นเลือดงอกใหม่แปลว่ารุนแรงมากสรุปนะคะ จอประสาทตาจะผิดปกติอยู่2อย่างอันแรกคือ เริ่มแรกเลยอะเส้นเลือดมันจะต้องถูกแช่ในน้ำตาลพอถูกแช่เนี่ยอันนี้อธิบายแบบง่ายที่สุดนะผนังเส้นเลือดเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมีทั้งหนาขึ้นมีทั้งขาดเลือด มีทั้ง รั่วซึมง่ายนะพวกเส้นเลือดก็พวกเม็ดเลือดก็รั่วซึมออกมาพวกไขมันก็รั่วซึมออกมาอีกทั้งมันยังขาดเลือดด้วยพอมันขาดเลือดเกิดอะไรขึ้นเกิดการที่ งอกใหม่เส้นเลือดงอกใหม่เล็กๆเล็กๆออกมาพอเส้นเลือดงอกใหม่เล็กๆไหมเส้นเลือดเนี่ยไม่แข็งแรงก็จะเกิดเลือดออกในจอตาในน้ำวุ้นตาแล้วก็เกิดผังผืดที่จอประสาทตา ทำให้การมองเห็นเสียไปก็คือตาบอดนะคะ นะ อ่ะอันนี้จะให้ดูนะคะภาพข้างล่างเนี่ยเป็นภาพที่ เกิดมีจุดเลือดออก เยอะๆเยอะๆนะคะแล้วก็มีไขมันขึ้นมาตรงแมคูลาใช่ไหมปกติอะภาพบนเป็นภาพที่เป็นจอประสาทตาปกติจะไม่มีอะไรเลยนะอย่างที่หมอบอกอะ ก็คือใน background ของตัวจอประสาทตาจะไม่มีเลยแต่เนี้ยมีไงจุดเลือดออกมีเหลืองๆก็คือจุดไขมันนะคะที่ตรงบริเวณแมคูลาจุดรับภาพที่ชัดที่สุดอันเนี้ย ก็มีการบวมของจุดรับภาพที่ชัดที่สุดนะคะก็ทำให้การมองเห็นเนี่ยเสียไป ถ้าดูแบบนี้ก็ดูยากนะคะว่ามีเส้นเลือดงอกใหม่ไหมอันนี้ก็ยังไม่เห็นเส้นเลือดงอกใหม่ค่ะ ทีนี้ภาพบนนะคะเป็นภาพจอประสาทตาปกติ จอตาปกติ คืออย่างที่บอกนะ1ขั้วประสาทตาก็ต้องดี2ตัวแมคูล่าก็จะต้องไม่มีอะไรแบบนี้3เส้นเลือดก็จะต้องดีไม่มีจุดเลือดออก4 background ก็จะต้องดีเป็นสีส้มสวยงดงามมาดูภาพแรกนะคะภาพแรกเนี่ยจะเห็นว่ามีสีเหลืองเนาะสีเหลืองนี่ก็เป็นไขมันนะคะมีสีแดงสีแดงก็คือจะเป็นจุดเลือดออก เป็นที่บริเวณ background นะคะส่วนขั้วประสาทตากับตัวแมคูล่าเนี่ยก็ยังดีอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นเบาหวานที่เป็นไม่ได้เยอะเป็นระยะแรก ต่อมานะคะภาพตรงกลางนี้นะคะคือมีไขมันรั่วนี้ใช่ไหมไขมันรั่ว มีเส้นเลือด ที่ตีบแล้วก็มีตัวเส้นเลือดออกมามีจุดเลือดออกที่บริเวณจอประสาทตานะคะอย่างเงี้ยเยอะเลยนะอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือเป็นเบาหวานขึ้นจอประสาทตาระยะรุนแรง ต่อมาภาพนี้รุนแรงมากที่สุดเพราะว่าขั้วประสาทตาเป็นไงคะมีเส้นเลือดงอกใหม่อันเนี้ยเส้นเลือดงอกใหม่ใช่ป่ะมันไม่ปกติเนี่ย ตรงเนี้ยแล้วก็มีการแตกของเส้นเลือดงอกใหม่อย่างนี้นะคะถ้ามีการแตกเนี่ยเราก็บ่งว่ามีเส้นเลือดงอกใหม่เลย คือเส้นเลือดงอกใหม่เนี่ยมันไม่ใช่ดีนะมันจะเป็นเส้นเลือดที่ไม่แข็งแรงแตกง่ายเปราะง่ายเกิดผังผืดง่ายเพราะฉะนั้นการที่ เป็นเบาหวานแล้วผนังเส้นเลือดเก่าเนี่ยมันหนา มันก็จะขาดออกซิเจนพอขาดออกซิเจนมันก็ต้องเหมือน ปรับร่างกายอ่ะให้สร้างเส้นเลือดที่มันเป็นเส้นเลือดเล็กๆมาเพื่อจะนำพาออกซิเจนอะไรเงี้ย ทีนี้เนี่ย ก็มันก็จะทำให้เส้นเลือดที่งอกออกมาเนี่ยมันไม่ได้สมบูรณ์มันก็เป็นเส้นเลือดงอกใหม่ที่แตกได้ง่ายนะคะนี่ก็เป็นเบาหวานระยะรุนแรงมากหรือว่าเป็นระยะที่มีเส้นเลือดงอกใหม่ นะอันนี้เทียบกันให้เห็นเลยนะคะว่าเบาหวานที่อันเนี้ยไม่ขึ้นตาเนาะภาพนี้นะคะปกติ ภาพนี้ก็คือมีเบาหวานขึ้นจอประสาทตา มันก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ดู background แทนที่จะเป็นสีส้มสวยๆ นี่ก็มีแบบจุดเลือดออกเต็มเลย แล้วก็มีจุดที่เป็นจุด ไขมันรั่วนะคะ ซึ่งก็ไม่ดีเนาะ เบาหวาน ระยะแรกก็คือจะมีแค่จุดเลือดออก 1 จุดตึ๊บ 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุดได้ อันนี้คือเบาหวานระยะแรก ต่อมาเบาหวานระยะที่ 2 ระยะปานกลาง เบาหวานระยะปานกลางเนี่ยจะเริ่มเห็นเหลืองๆละ ถ้าเห็นเหลืองๆเนี่ยแปลว่าไม่ดี แปลว่ามีการรั่วออกมาของไขมันนะคะ แปลว่าผนังเส้นเลือดเนี่ยแย่ละ ไขมันถึงรั่วออกมาได้นะ อันนี้ก็คือเบาหวานชนิดปานกลาง ต่อมาชนิดรุนแรง รุนแรงก็จะมีแบบจุดเลือดออกเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าแบ่งเป็นสี่ quadrant ก็จะพบว่ามีทั้ง4แบบ4ส่วนเลย แล้วก็มี อาจจะมีแบบตัว ไขมันรั่วออกมาเยอะอะไรเงี้ย ก็เป็นระยะรุนแรงนะคะ ต่อมาระยะที่รุนแรงมากหรือว่าระยะที่เป็นเส้นเลือดงอกใหม่ เส้นเลือดงอกใหม่ละกันเนาะ อันนี้รุนแรงที่สุดๆเลย คือมีเส้นเลือดตรงนี้นะขยึกขยยน่ากลัวมากเลยนะคะ แล้วก็มีผังผืดนี่นะ มีเส้นเลือดที่มันแตกแล้ว คือเวลาที่มีเส้นเลือดงอกใหม่อย่างที่บอกมันไม่แข็งแรง มันตัวเล็ก มันเปราะบางง่าย มันแตกง่าย เพราะฉะนั้นมันจะเกิดผลแทรกซ้อนได้แบบหมดเลย ทั้งตัวจอประสาทตาเลือดออก น้ำวุ้นตาเลือดออก แล้วก็มีการดึงผังผืดของจอประสาทตา พวกนี้ทำให้ตามัวหมดเลยนะคะ อันนี้เทียบกันชัดๆเนาะ ระยะแรกก็จุดเลือดออกนิดเดียว ระยะที่2ก็เริ่มมีไขมันรั่วหรือว่าระยะปานกลางนะคะ ระยะรุนแรงมากเนี่ยก็จะต้องมีจุดเลือดออกแบบเยอะทุกควอดแรนต์มีจุดไขมันรั่ว แล้วก็ระยะเส้นเลือดงอกใหม่ก็คือจะมีเส้นเลือดงอก ที่มีแบบเหมือนเลือดออกที่ จอประสาทตา น้ำวุ้นตาอะไรเงี้ย มีผังผืดเนี่ยก็เป็นเส้นเลือดงอกใหม่ค่ะ ทีนี้ความเสี่ยงของการเป็น เบาหวานขึ้นจอประสาทตามีใครเสี่ยงบ้างนะคะ ก็มีงานวิจัยนะคะ ซึ่งเป็นงานวิจัยที่แบบทำค่อนข้างที่จะดีมากเหมือนกันนะคะ ก็พบว่าคนที่เป็นเบาหวานชนิดที่1ก็คือเป็นในเด็กอะค่ะ จะพบการที่เป็นเบาหวานขึ้นจอประสาทตามากกว่าชนิดที่2นะคะ แล้วก็คนที่วินิจฉัยนะคะ เมื่ออายุมากน้อยกว่า 30 ปีก็จะมีโอกาสเป็นมากกว่าอีกทั้งนะคะ ตามงานวิจัยอื่นๆนะ ปัจจัยที่สำคัญก็จะมีการที่มีน้ำตาลในเลือดสูง ความดันเลือดสูง แล้วก็ไขมันสูง ก็จะทำให้มีเบาหวานขึ้นจอประสาทตามากกว่า ซึ่งก็เป็นตรงตัวเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ในวันนี้ที่จะพูดก็คือการรักษา แล้วก็บทสรุปที่ให้ทุกคนเนี่ยจำ แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตได้นะ การรักษานะคะ สมมติว่าไม่พบเบาหวานขึ้นตาถามว่ารักษาไหมรักษาค่ะ รักษาอะไรบ้าง ก็สิ่งที่ทุกคนต้องทำคือก็ควบคุม3อย่างนะคะ ควบคุมน้ำตาลในเลือด ความดัน แล้วก็ไขมัน แล้วก็ตรวจตาปีละครั้ง ทำอยู่4อย่าง ควบคุมน้ำตาลในเลือดให้น้อยกว่า 140 ควบคุมความดันเลือดให้น้อยกว่า 140 90 ควบคุมไขมันให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ แล้วก็ตรวจตาปีละครั้ง ทำ4ข้อนี้สำหรับคนที่ไม่มีเบาหวานขึ้นตา นะคะ ส่วนคนที่เป็นระยะแรก ระยะแรกคืออะไรคะ ก็คือจุดเลือดออกแค่จุดเดียว 2 จุด 3 จุด ไม่ได้จุดเลือดออกเยอะมาก ไม่มีไขมันรั่วที่จอตานะคะ ก็ต้องทำเหมือนเดิมนะคะ ทำทั้งหมด 4 อย่างด้วยกัน 1. คุมระดับน้ำตาลในเลือดให้น้อยกว่า 140 คุมความดันเลือดให้น้อยกว่า 140 90 คุมไขมันให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ แล้วก็ตรวจตาอาจจะตรวจแบบถี่หน่อย อาจจะ 9 เดือน หรือว่าอาจจะตรวจแบบ ปีหนึ่งก็ได้ อันนี้แล้วแต่ตัวเลขไม่ได้แบบฟิกอะไรค่ะ แล้วแต่แพทย์เป็นคนพิจารณา ต่อมาถ้าเป็นระยะปานกลางมีจุดเลือดออกแล้วนะคะ ก็จะต้องคุมระดับน้ำตาลในเลือด คุมไขมัน คุมความดันเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วก็ตรวจตาอาจจะตรวจถี่หน่อย ก็คืออาจจะตรวจ 6 เดือนนะคะ ต่อมาคนที่เป็นระยะรุนแรงนะคะ มีจุดเลือดออกไขมันรั่ว ก็ต้องทำเหมือนเดิมใช่ไหม ก็คือ คุมปัจจัยต่างๆในร่างกายทั้งระดับน้ำตาลในเลือด ความดัน แล้วก็ไขมัน ตรวจตาน่ะอาจจะตรวจบ่อยหน่อยนะคะ อาจจะตรวจทุกเดือน หรือว่าทุก 2 เดือน 3 เดือน ถึง 4 เดือนแล้วแต่นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ถ้าเป็นระยะรุนแรงมากเนี่ย มีเหมือนจุดเลือดออกกระจายทั้งแบบทั้งตาเนี่ย ก็จะมีการยิงเลเซอร์ที่เรียกว่า PRP เพื่อที่จะไปทำให้ไม่เกิดตาบอด แล้วก็ไม่เกิดเส้นเลือดงอกใหม่ การยิงเลเซอร์แบบนี้นะคะ ในรูปนี้เห็นไหม ที่มันเป็นจุดเหลืองๆเนี่ย คือจุดที่ยิงเลเซอร์ อันนี้เพื่อที่จะลดการที่จอประสาทตาจะต้องการออกซิเจนนะคะ ลดไม่ให้มัน มีต้องการออกซิเจนอ่ะ พอลดเสร็จใช่ไหมคะ มันก็จะไม่เกิดเส้นเลือดงอกใหม่ เส้นเลือดงอกใหม่เนี่ยแหละเป็นตัวอันตราย ทำให้แบบตาบอด ทำให้เกิดต้อหิน ทำให้เกิดผังผืด ดึงจอตา มันแตก ทำให้ตามัว นะ หรือว่าถ้าเกิดมีจุดรับภาพบวม อันนี้จุดรับภาพบวมจะเกิดในระยะไหนก็ได้ ก็จะมีการฉีดยาเข้าตาได้ค่ะ ต่อมาระยะรุนแรงมากก็คือระยะเส้นเลือดงอกใหม่นะ เส้นเลือดงอกใหม่ทุกคนต้องทำเหมือนเดิม คุมน้ำตาลในเลือด คุมความดันเลือด แล้วก็คุมไขมัน แล้วก็ตรวจตาปีหนึ่ง 2-3 ครั้งนะคะ ต่อเดือน 2-3 เดือนครั้งอะไรแบบเนี้ย ก็ตรงนี้นะคะ ก็ยิงเลเซอร์เหมือนกัน เพื่อที่จะลดการที่จะสร้างเส้นเลือดใหม่ไปเรื่อยๆ ลดไม่ให้ จอประสาทตามันขาดออกซิเจน ถามว่าเวลาเรายิงเลเซอร์ยังมีผลต่อกับสายตาไหมไม่มีนะคะ เพราะว่าเวลาเรายิงเนี่ยจะยิงแบบเวลาหมอตายิงอ่ะจะยิงแบบรอบๆเนี่ยก็ไม่มีผลอะไร ตรงกลางตรง macula จุดรับภาพที่ชัดที่สุดมันก็ยังชัดอยู่เนาะ แล้วก็สมมติว่ามันมีผังผืดดึง ว่ามีเส้นเลือดมันแตกออกมาน้ำวุ้นตาแบบเป็นน้ำตา น้ำตาเป็นสีแดงเป็นเลือดอะไรเงี้ยก็จะมีการฉีดยาได้หรือว่ามีการผ่าตัดน้ำตาได้ค่ะ สรุปนะคะเบาหวานขึ้นจอประสาทตาเป็นภาวะแทรกซ้อนที่พบบ่อยในผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานมานานมานานมานานมากๆถ้าเพิ่งเป็นเนี่ยอาจจะไม่ได้พบแต่ว่าเป็นแล้ว ก็เป็นระยะเวลา10ปีขึ้นไปเนี่ยอาจจะพบได้นะคะจุดประสงค์ของการตรวจตาก็เพื่อที่จะหาการเปลี่ยนแปลงของจอประสาทตาในระยะต้นๆเพื่อที่จะช่วยได้ทัน ผู้ป่วยในระยะต้นที่เป็นเบาหวานขึ้นจอประสาทตาจะไม่มีอาการอะไรเห็นไหมคะมันมีจุดเลือดออกแค่1จุดอันนี้เราต้องเฝ้าระวังแล้วเฮ้ยถ้ามี1จุดเนี่ยเราจะนัดแบบมาถี่หน่อยคุมน้ำตาลให้ได้อยู่ในเกณฑ์คุมความดันให้ได้อยู่ในเกณฑ์คุมไขมันให้ได้อยู่ในเกณฑ์แล้วก็ตรวจตาอย่างสม่ำเสมอนะคะซึ่งถ้าทำแบบนี้ก็จะไม่เกิดตาบอดถ้าทุกคนทำได้นะคนที่เป็นเบาหวานนะคะบทสรุปนะคะของวันนี้นะคะก็คือว่าเวลาที่เราเป็นเบาหวาน ไม่ต้องคิดอะไรมากไปตรวจตาก่อนนะแล้วก็สิ่งที่ทุกคนต้องทำคือทำ3อย่างคุมน้ำตาลในเลือดคุมความดันเลือดแล้วก็คุมไขมันคุมน้ำตาลในเลือดให้ได้น้อยกว่า140คุมไขมันให้ได้น้อยกว่า149คุมความดันเลือดให้ได้น้อยกว่า140 90แล้วก็คุมไขมันให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูว่าจอประสาทตาณวันนั้นที่เราไปตรวจเป็นระยะไหนถ้าเรายังไม่ขึ้นตาก็ตรวจปีละครั้งถ้าใครที่เป็นระยะแรกก็อาจจะ9เดือนถ้าใครเป็นระยะปานกลางก็อาจจะ6เดือนครั้งหรือว่าถ้าใครเป็นระยะรุนแรงก็อาจจะแบบ 2-3 เดือนครั้งหรือว่าเป็นรุนแรงมากก็ทุกเดือนแล้วแต่อันนี้แล้วแต่นะคะแล้วแต่ดุลพินิจของแพทย์ ซึ่งระยะปานกลางเนี่ยมันก็จะมีแบบ severity ของมันอีกหมายถึงว่าความรุนแรงของมันอีกว่าแบบเฮ้ยปานกลางแค่ไหนอะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยก็จะต้องรู้ว่าเป็นระยะไหนคุม สิ่งต่างๆปัจจัยในร่างกายให้อยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วก็ตรวจตาตามสเกดูลของหมอตาที่ได้บอกไปนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเรื่องของเบาหวานขึ้นจอประสาทตาเข้าใจง่ายๆมากเลยไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะเพียงแต่ว่า คนที่เป็นเบาหวานเช็คตัวเองนั่นแหละแค่นั้นว่าตรวจตาหรือยังแล้วตอนนี้มีขึ้นตาและเป็นระยะไหนแล้วถ้ามีขึ้นตาตามระยะต่างๆก็ตรวจตาแล้วก็คุม เรื่องของความดันเลือดไขมัน แล้วก็ตัวน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วก็ตรวจตาตามระยะเวลาที่เหมาะสมส่วนการรักษานะคะก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของหมอตาเดี๋ยวเขาจะแนะนำเองว่ามีการรักษาอะไรบ้างคร่าวๆก็คือมีการยิงเลเซอร์ในระยะที่เป็นรุนแรงมากหรือมากมีเส้นเลือดงอกใหม่ก็จะต้องยิงเลเซอร์มีการฉีดยาเข้าน้ำวุ้นตาถ้าเกิดมีจอประสาทตาบวมหรือว่ามีการผ่าตัดจอประสาทตาถ้าเกิดมีน้ำวุ้นตา มันโดนเส้นเลือดมันแตกออกมาเป็นน้ำวุ้นตา มีเลือดหรือว่าเป็นผังผืดขึ้นจอประสาทตาเนี่ยก็มีการผ่าตัดน้ำตาก็ทุกอย่างรักษาได้นะคะอยากให้ทุกคนเนี่ย ลองดูว่าตัวเองเป็นถึงขั้นไหนแล้วสำรวจตัวเองนะ ช่วยกันนะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่เป็นเบาหวานขึ้นตา วันนี้นะคะหมอก็ จบเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ อยากสนับสนุนนะคะให้หมอทำความรู้แบบนี้เนี่ยฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะก็จะลงคลิปที่เป็นสาระความรู้แบบนี้เกี่ยวกับเรื่องตาสมองแล้วก็วิทยาศาสตร์ขอบคุณทุกคนที่สนใจในสมองตาวิทยาศาสตร์เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ